สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมครูนัทพัชรากรนะครับ ในช่องครูนัทขยี้ความรู้นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่หลายคนต้องเจอในชีวิตประจำวันนะครับ นั่นก็คือการรับมือกับคนที่ทำให้เราปวดหัวนะครับ เอาจริงๆนะครับ ในที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวันเราเนี่ย เราหลีกเลี่ยงที่จะต้องเจอคนประเภทนี้ไม่ได้หรอกนะครับ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้วิธีที่จะรับมือที่ดีได้นะครับ มาดูกันนะครับทีละส่วนเนี่ยครับ อันนี้ก็มาจากหนังสือที่ชื่อว่าศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวยนะครับ นี้จะเป็นการสรุปจากหนังสือเล่มนี้มานะครับหนึ่งเลยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะครับ บางคนนะครับอาจไม่รู้ตัวว่าพฤติกรรมตัวเองเนี่ยส่งผลกระทบต่อคนอื่น อาจมีปัญหาส่วนตัวนะครับที่เราไม่รู้นะครับ ส่วนตัวของเขานะครับ ว่าเขาอาจจะเจอความกดดันจากที่บ้านมานะครับ อาจจะมีปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับ หรือบางคนนะครับถูกเลี้ยงมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้พวกเขานะครับ คิดว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ และที่สำคัญนะครับ การเข้าใจไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับ วิเคราะห์ประเภทของคนกวนประสาทนะครับ แบบที่หนึ่งเลยนะครับ คือพวกคนที่ชอบควบคุมนะครับ ต้องทำทุกอย่างตามใจฉัน ประมาณหนังจีนก็พวก พรรคมารนะครับ ประมาณคล้อยตามข้าอยู่ขัดขวางข้าตายประมาณนี้นะครับ แบบที่2นะครับ จะเป็นพวกชอบดูถูกนะครับ เขาจะคิดว่าฉันเนี่ยเก่งที่สุดคนอื่นผิดหมดนะครับ แบบที่3จะเป็นพวกเอาแต่ใจไม่แคร์ความรู้สึกใครนะครับ แบบที่4คือพวกชอบบ่นมองโลกในแง่ลบตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องอะไรนะครับ เขาจะมองในแง่ลบเสมอนะครับ และแบบที่5คือพวกชอบแทงข้างหลังแบบนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ คือต่อหน้าทำดีลับหลังนินทาประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ กลยุทธ์ในการรับมือแบบมืออาชีพเลยนะครับ การที่เราจะรับมือกับคนพวกนี้นะครับ เราก็ต้องมีแบบถ้าระยะสั้นนะครับ ก็อาจจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Grey Rock Technical นะครับ คือทำตัวเหมือนก้อนหินไม่แสดงอารมณ์ให้เขาเห็นนะครับ ถ้าเราพลาดแสดงอารมณ์ให้เขาเห็นก็คือเหมือนประมาณว่าเราพลาดไปแล้วอะไรเนี้ยครับ เทคนิคนะครับอีกอันนึงนะครับ ก็คือเทคนิคการ ให้ข้อมูลการเป็นมิตรกับเขาหรือว่าหนักแน่นนะครับ ก็คือแล้วก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงนะครับ ใช้อีเมลหรือข้อความหรือไลน์อะไรแทนนะครับ ไม่ต้องไปเจอตัวเขาแบบตรงๆนะครับ ก็คือจดบันทึกทุกการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องเอามาใช้ในภายหลังนะครับ ต่อมาระยะยาวนะครับ ระยะยาวนะครับ เราอาจจะมีการสร้างพันธมิตรของเราไว้ นั่นก็คือการหาเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่เข้าใจสถานการณ์เดียวกับเรานะครับ ประมาณว่าหาพวกแค่นั้นแหละครับ การพัฒนาทักษะการสื่อสารเชิงบวกก็สำคัญนะครับ เราเวลาเราไปคุยกับเขาหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องพูดในเชิงบวกนะครับ เพื่อที่ว่าไปเหมือนประมาณว่าถ้าเขาพูดเชิงลบมาเราก็เชิงบวกนะครับอย่าไปคล้อยตามนะครับ แล้วก็มีการฝึกการจัดการความเครียดนะครับ เช่น สมาธิโยคะหรือการออกกำลังกายนะครับ ไม่ใช่ประมาณว่าเราเจอความเครียดจากเขามาแล้วเรากลับมาบ้านเรามานั่งเครียดอยู่นี่ก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีการวางขอบเขตที่ชัดเจนนะครับ รู้จักพูดว่าคำว่าไม่เป็นนะครับคำว่าไม่นะครับ เราต้องพูดให้เป็น ไม่ใช่ว่าเขาให้ทำอะไรเราต้องทำหมดอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ควรและไม่ควรทำนะครับ จากหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกไว้ว่าควรทำนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือการรักษาความเป็นมืออาชีพไว้เสมอนะครับ ต่อมาคือเก็บหลักฐานการสื่อสารทุกครั้ง เพราะว่าถ้าเราไม่มีหลักฐานนะครับ วันใดวันหนึ่งหากเขามี เรื่องอะไรที่จะเล่นงานเรานะครับ เขาอาจจะ จัดการเราได้นะครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็การหาทางออกที่สร้างสรรค์ก็สำคัญมากเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้สุขภาพจิต ของเราย่ำแย่นะครับ ต่อมาสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ การตอบโต้ด้วยอารมณ์นะครับ การตอบโต้ด้วยอารมณ์นี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าคนเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่อารมณ์ร้อนจะเปรียบเสมือนคนบ้านะครับ ก็คืออย่าไปตอบโต้เขาด้วยอารมณ์นะครับ ต่อมานะครับ เราไม่ควรนินทาให้คนอื่นฟังนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับในสังคมที่เราอยู่ในที่ทำงานที่เราอยู่ว่าใครเขาคิดกับเรายังไงนะครับ เขาจริงใจกับเราจริงหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็คือพยายามเปลี่ยนนิสัยเขานะครับ ไม่ควรนะครับ อันนี้นะครับ เขาเป็นยังไงเราพยายามจะเปลี่ยนให้เขาเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ฟังไว้นะครับว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยใครได้นะครับ หรือแม้แต่ตัวเราเองก็ยังยากเลยนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำอีกอย่างคือเก็บความเครียดไว้คนเดียวนะครับ เราไม่ควรที่จะเก็บความเครียดเอาไว้นะครับ ที่ตัวเราเพียงคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หาวิธีระบายมันออกไปนะครับ ทีนี้นะครับจะมี 5 เคล็ดลับสุดท้ายนะครับ การป้องกันตัวเองในระยะยาวนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็คือสร้างเครือข่ายสนับสนุนเรานะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือหาเพื่อนหรือเครือข่ายในการสนับสนุนเรานะครับ ต่อมาคือพัฒนาความเชี่ยวชาญในงานนะครับ เมื่อเรามีความเชี่ยวชาญในงานเนี่ย ยากที่เขาจะจับผิดเราหรือว่าจะมาทำให้เรารู้สึกแย่นะครับ ต่อมาคือการรักษาสมดุลชีวิตนะครับ ที่ทำให้ชีวิตเราสมดุลนะครับ อาจจะทั้งเรื่องงานเงินสุขภาพความรักอะไรนะครับ พยายามรักษาจุดนี้ไว้ให้ได้นะครับ และสุดท้ายเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะครับ เราไม่สามารถที่จะเก็บทุกอย่างมาคิดให้มัน ปวดหัวหรือว่าให้มันทุกข์กับเราได้นะครับ เราควรที่จะปล่อยวางบางเรื่องที่เราไม่สามารถจัดการได้นะครับจำไว้นะครับว่าคุณไม่ได้ผิดที่รู้สึกแย่ แต่คุณเลือกได้ว่าจะรับมือกับมันยังไงนะครับสำหรับการวิจัยนะครับ มีการวิจัยพบว่า1ใน8ของคนทำงานนะครับ ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ทุกวันนะครับ คุณสบายใจได้เลยครับว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
What can I do? Fell for your smile, my knees are sore. Love's a big joke, but I want more. You made me laugh, spill my drink.